อ่ะก็สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกท่านที่ชื่นชอบในนกเขาใหญ่ทุกๆท่านครับผม วันนี้เจอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับ ก็พาทุกท่านมาดูนกต่อ ในบ้านผมนี่แหละ คือผมมีตัวไหนบ้างนะครับ อะไรยังไงนะครับ ตอนนี้เหลือนกต่อกี่ตัวนะครับ นะครับ ทางด้านซ้ายมือนะครับ ที่กำลังคูอยู่ตะกี้ก็เป็นเจ้าหยกเพชรนะครับ ทางด้านขวามือผ้าเขียวๆนะครับ ก็จะเป็นเจ้าแสงทิพย์ ลิวตันนะครับหยกเพชรนี่กุกเดียวนะครับ ก็จะเหลืออยู่แค่สองตัวนี้นะครับ ผมที่เล่นนะครับ พวกนี้ก็จะเป็น เอาไว้เล่นในป่าภูเขาล้วนๆนะครับ เป็นแล้วก็เป็นนกป่าที่ เสียงถูกใจผมอะผมชอบนกเสียงเล็กนะครับ ทุกคนคารมก็มีบางๆนิดๆหน่อยๆนะครับสำหรับนกป่ามันก็คารมก็ไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมายหรอกไปหาตัวที่เยอะๆมันหายากครับยังหาไม่เจอเลย นะฮะตลอดระยะเวลาที่ผมไปป่าภูเขามานะครับ ทุกคนก็ ก็เจอนกมาหลายหลายตัวนะ เป็นร้อยตัวนะทุกคนนะแต่ในแต่ละ ปีสองปีแล้วอ่ะสองปีแล้วผมไปต่อป่ามานะครับ ทุกคนก็ได้ยินเสียงนกป่ามาก็เป็นร้อยตัวแล้วล่ะ นะครับ แต่ก็ยังหาตัวที่แบบเก่งๆเจ๋งๆแบบมีคารมจัดๆที่หลายคนต้องการถามหา มันไม่เจอนะครับทุกคนหรือมันไม่มีหรือเปล่านะครับ หลายท่านก็อยากได้แต่นกป่าคารมแบบสุดยอดอะไรอย่างนี้นะครับผม <laughs> แต่ว่ามันหาไม่เจอนะครับทุกคนแต่ว่า นั่นแหละครูอ่างครูอะไรก็พอเจออยู่นะครับหลิวตันก็เจออยู่แต่ก็ต่อไม่ได้นะครับ แต่ว่านกคารมจัดๆมันไม่ค่อยมีนะครับนั่นแหละนกป่าคารมมันไม่ค่อยเยอะนะครับ ก็จะมีอยู่ก็มีก็แต่ว่าก็ยังไม่เยอะ เพราะว่านกตัวอะไรนกตัวไหนที่ปล่อยคารมอ่ะมันจะปล่อยตั้งแต่อยู่คนละต้นเลยนะครับ เรื่องคารมอ่ะมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยตั้งแต่อยู่ต้นคนละต้นเลยแต่มันมาในระยะประชิด นกก็จะไม่ค่อยปล่อยคารมมากเท่าไหร่ก็จะ เน้นคูนะครับ นะนั่นคือถ้านกมีคารมจริงๆมันต้องมีตั้งแต่อยู่คนละต้นเลยนะครับอยู่คนละต้นเนี่ยถ้ามันปล่อยคารมแสดงว่าตัวนั้นอ่ะคารมเยอะนะครับผมเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาหนุนหนุนอ่างบ้างอะไรบ้างนะครับนั่น นะครับ ก็หาค่อนข้างยากครับนกป่าที่มีคารมจัดจ้านนะครับตอนนี้ก็พามาทุกท่านมา ดูนะครับนกต่อที่เหลืออยู่นะครับไม่ใช่เหลืออยู่สิ อ่าที่ เล่นอยู่ณปัจจุบันนี้นะครับผมก็ เป็นเจ้าแสงทิพย์เจ้าแสงทิพย์หลังจากกระปูดหรือเหยี่ยวอะไรเข้าเนี่ยแหละครับผมกระปูดมั้งหรือกาเหว่าไม่รู้ น่าจะเป็นกาเหว่าลายนะครับ ตัวแต่ว่าเป็นกาเหว่าแดงกาเหว่าลายนะครับ ก็ก็พักมาได้เป็นเดือนกว่าแล้วนะฮะจริงๆก็ออกได้แล้วแหละทีนี้มันมีฝนมีอะไรด้วยแล้ว ก็เลยไม่ได้ออกก็รอผมจะเอาแสงทิพย์ออกรอเล่นทีเดียวเลยนะครับผมประมาณหลังออกพรรษาหรือว่าปลายฝนนะครับ ช่วงนี้ก็ผัดขนดูสิก็คนนี่ ขนเต็มกรงเลยนะครับผมก็ยังไม่ได้ทำความสะอาดให้เลยเพราะว่าก็เก็บตัวนานเลยก็ ปิดผ้าปิดอะไรไปเลยนะครับผมส่วนหยกเพชรก็ ยังเก็บเกี่ยวประสบการณ์อยู่นะครับ พวกนี้ยังเป็นนกใหม่ๆอยู่เลยนะครับทุกคนเนี่ยวันนี้ฝนก็ตกอีกแล้วเห็นไหมฮะกำลังถ่ายคลิปอยู่ ฝนก็ปล่อยๆมาแล้วนะ นกป่าก็ไม่ค่อยคึกนะครับผมนกต่อก็ไม่ค่อยคึกนะครับเนื่องจากติดฝนติดอะไรบ้างนะครับผม สภาพอากาศหนาวเย็นอะไรอย่างนี้นะครับนกก็ไม่ค่อยคึกแดดไม่ค่อยเจอนะครับ นกถ้าได้แดดมันก็ดีนะครับทุกคนวิตามินนะฮะยิ่งเป็นแดดตอนเช้านะครับก็ดี นี่ตอนนี้ก็ดูจาก เจ้าหยกเพชรนะครับนี่ตัวนี้เจ้าหยกเพชรก็ มีแซมมีแซมตรงหน้ายังมีขนขนหนามขนบัวนะครับผม นิดๆส่วน แสงทิพย์ก็มีเหมือนกันนะครับ แสงทิพย์ตัวใหญ่กว่าหยกเพชรนะครับตัวหยกเพชรตัวเล็กนะครับเป็นนกตัวเล็กหยกเพชรแต่ว่าแสงทิพย์นี่เป็นนกไซส์ใหญ่นะครับ แสงทิพย์เป็นนกไซส์ใหญ่กว่านะฮะก็ดูนี่แหละครับทุกคนก็เหลืออยู่ประมาณสองตัวนี้นะครับผมตัวที่เล่นอยู่เป็นหลักๆเลยนะครับผมพวกนี้ก็ เอาไว้เล่นป่าอย่างเดียวนะครับเป็นเสียงเล็กทั้งคู่นะครับ เจ้าแสงทิพย์แล้วก็เจ้าหยกเพชรนะครับหยกเพชรนี่ เอามาจากทีมงานนะครับผมเอามาจากป่าตุ้มนั่นเองนะครับแบ่งแบ่งแกมานะครับช่วงที่ผมแบ่งเลเซอร์ไปนะครับผม ก็ <laughs> แบ่งตัวเก่งไปนะครับผมก็ เอาหยกเพชรมาสำรองเล่นนะครับ แล้วก็ส่วนแสงทิพย์นี่เป็นนกทางเหนือนะครับแสงทิพย์ แสงทิพย์ด้านขวามือนี่นะครับเป็นนกทางเหนือเป็นนกเชียงรายนะครับผมตัวนี้ก็แบ่งเขามามาอยู่กับผมเป็นปีแล้วนะครับทุกคน หยกเพชรก็จะเกือบปีแล้วล่ะเนาะ ประมาณเจ็ดแปดเดือนแล้วหยกเพชรอ่ะอยู่กับผมอ่ะน่าจะมีแล้วล่ะครับผมอย่างต่ำห้าเดือนขึ้นนะครับผมจำไม่ผิดอ่ะ ก็ยังเป็นนกฝึกอยู่นะครับสำหรับหยกเพชรเพิ่งฝึกจริงๆนะครับก็เฉลยน่าจะได้ประมาณ สี่ห้าตัวนะครับสำหรับหยกเพชรแสงทิพย์ก็พอๆกันนะครับแสงทิพย์นี่ฝึกตอนที่ได้มาแล้วก็มาออกป่าครั้งแรกไปกับ เจ้าเลเซอร์นะครับวันนั้นก็ได้มาแต้มหนึ่งอยู่นะสำหรับแสงทิพย์นะครับ นี่ก็เหลืออยู่สองตัวเท่านี้นะครับทุกคน ตัวที่เล่นอยู่นะครับเป็นนกป่า แล้วก็เอาออกเล่นอยู่ประจำนะครับ นี่ ก็เหลืออยู่แค่นี้นะครับผมสำหรับนกต่อของผมนะครับทุกคน ว่าเอ๊ะเห็นว่าผมไม่มีนกแบ่งนกแบ่งมันยังนกมันยังไม่ขึ้นนะครับทุกคนสำหรับนกใหม่นกอะไรอย่างเงี้ยมันยังไม่ขึ้นนะครับ อากาศมันไม่ค่อยดีนกก็ยังไม่ขึ้นแล้วก็ที่บ้านก็หนูก็เยอะนะครับมีอะไรมากวน มันเยอะนะครับ อ่ะนี่มาดูหน้าตาชัดๆสำหรับเจ้า แสงทิพย์นะครับนี่แสงทิพย์ก็ เป็นนกยืนไม่ค่อยสวยนะครับ ทุกคนเป็นหลังค่อมๆนิดนึงนะครับผม ถ้านกถ้านกตัวไหนที่ยืนสวยๆนะครับ มันจะ อกผายไหล่ผึ่งอะไรอย่างนี้นะครับ ผมยืน ยืนทรงสวยๆหน่อยนะครับ แบบนั้นน่ะสวย แต่ว่าแสงทิพย์ยืนไม่ค่อยสวย ใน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 สายตาผมนะครับ เป็นยืน อกหย่อนๆนะครับสำหรับแสงทิพย์ยืนไม่ค่อยสวย มีตัวสวยมีพรีเมียมนะครับพรีเมียมก็ยืนสวยดีนะครับพรีเมียม พรีเมียมเป็นนกลักษณะดีแต่ว่าแบ่งไปแล้วครับพรีเมียมอ่ะนี่มาดู หยกเพชรนะครับหยกเพชรยังเพียวๆนะครับ เป็นนกใหม่นะครับ เป็นนกแต่ว่าอายุได้อ่าน่าจะสองปีแล้วนะครับ ผมอายุกรงนะฮะทุกคน อายุกรงน่าจะสองปีแล้วล่ะ เพราะว่าก็ขึ้นแล้วล่ะอยู่กับป๋าตุ้มก็ ปีสองปีมั้งเห็นแกว่านะครับ ผมก็ประมาณนี้ หยกเพชรก็เป็นนกตัวเล็กแล้วก็เสียงเล็กด้วยนะครับ หยกเพชรก็ลักษณะการยืนก็ ก็ใช้ได้อยู่นะครับ ก็ยังไม่ถือว่า สวยรูปหล่ออะไรอย่างนี้นะครับหยกเพชรอ่ะ นี่นะครับ ผมก็เหลืออยู่สองตัวประมาณนี้ครับสำหรับ นกที่ผมใช้เล่นอยู่นะครับ หลังจาก ออกพรรษานี้นะครับ ผมหรือว่าหมดฝนนะฮะปลายฝนต้นหนาวอย่างนี้นะครับ ทุกคนก็เดี๋ยวเจอกันแน่นะครับ คู่นี้ คู่หูป่าระเบิดนะครับ ผม นี่ ฝั่งขวามือเจ้าแสงทิพย์ฝั่งซ้ายมือเจ้าหยกเพชรนะครับ เดี๋ยวได้เจอกันแน่อ่ะประมาณนี้ครับ ทุกคนก็พาทุกคนมารับชมนกต่อผมอยู่ที่บ้านผมประมาณนี้นะครับ ผมก็ถือว่าสถานะยังเป็นนกฝึกอยู่นะครับ บางท่านก็อยากจะถาม แบ่งนะครับ แพงนะครับ ผมแบ่งแพงเป็นหมื่นนะครับ นกใหม่แต่ก็ขายเป็นหมื่นนะครับ อ่ะเอาไว้เจอเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับทุกคนขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมเนาะและให้กำลังใจกันมาโดยตลอดไว้จะเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ
ตัวโฆษณานี่แหม ตกเดี๋ยวก็ตก กดนี่